เดี๋ยวเรามาลองทดสอบในส่วนของ Multiscreen ดูค่ะ ตัวเลือกของ Multiscreen นะคะ ก็เราสามารถจะเปิดอินเทอร์เน็ตได้ video player ได้ Police Office ก็ได้ Gallery หรืออีเมลก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่อินเทอร์เน็ตเลยค่ะ หลังจากที่เรากดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตของของ Sansung เองนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาทำรีวิวเล่นๆกันดูนะคะ นี่ก็ search iPhone ห้า ระหว่างที่ด้านขวานะคะ เราก็กดไปที่ Image ค่ะ ด้านซ้ายเราก็เริ่มที่จะเขียนบันทึกก็ได้นะคะ นี่ iPhone ห้า มาเมื่อไหร่ นี่นะคะผมจดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้อยู่มุมในการเขียนนะคะ ด้านนี้เราก็เลือกรูปที่เราอยากได้นะคะ โอเค อยากได้รูปนี้ กดค้างเลยค่ะ กดค้างแตะไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำการ อย่างที่บอกเมื่อกี้ใช้ฟังก์ชันนี้ไปแล้ว เรามาลองใช้นี้กันบ้างค่ะ อันนี้เนี่ย crop image โดยการวาดลากเองนะคะ ก็ลากปึ๊บลากลากมาใส่ค่ะ แล้วก็อยากได้อีกสีดำวาดมานะคะ ก็ลากมาใส่อีกปึ๊บค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะ รูปของ iPhone ห้า ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำ นี้เราก็แต่งเติมให้มันดูมีสีสันนิดนึงนะคะ อาจจะวาดในส่วนของขอบปึ๊บอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ create ได้ว่าอยากได้อะไรแบบไหนนะคะนี่ก็กด cancel ไปค่ะ ข้อดีของมันเนี่ย ไม่ใช่แค่การลากภาพตัดแปะมาแน่นอน เพราะว่าในเมื่อเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็ทำได้หลายแบบนะคะ เราก็อาจจะเข้าเว็บ เว็บลองดูดิกของเรานะคะ เพื่อที่จะหาข้อมูลมาใส่ทางด้านฝั่งซ้ายก็ได้นะคะ อย่าง อย่างจะ search คำว่า อ่า อย่างนี้ ความหวัง ความหวัง สมมุติเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ เรากด search ได้ค่ะ อ๋อ ความหวังใช้คำว่า hope ใช้คำว่า goodwill พอได้คำปุ๊บเราก็มาจด hope เนี่ยค่ะ hope เท่ากับความหวัง อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เปิดดิกได้แล้วก็มาเขียนได้ด้วย เดี๋ยวเปิดเป็นปากกาตัวนี้ไว้นะคะ นอกจากที่จะเป็นดิกแล้ว เรายังเข้าดู YouTube ได้อีกนะคะ เราก็เข้า จริงๆมันก็เข้าได้หลายๆ หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเว็บอ่านการ์ตูนก็ตาม หรือว่าเว็บดูคลิปดูหนังอะไรก็ตามนะคะ ในเมื่อมันเปิดอินเทอร์เน็ตได้แล้ว มันก็คือโลกของเราแล้ว อ่า แล้วเราก็ มาดูกันว่า สมมุติ อยากดูคลิปนี้ไปด้วย อยากดูคลิปนี้ไปด้วยนะคะ เราก็แค่กดเปิด แล้วระหว่างนั้นเราก็เขียนทำงานของเราไปค่ะ ลบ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  นี่ค่ะ ก็ดูคลิปไปด้วยได้
Hey, that's me with Engadget. We're here in Tampere, Finland, at Nokia's facilities where they do a lot of the imaging stuff. And guess what we have here? A Nokia Lumia nine twenty, which is optical image stabilization, and iPhone five. And we're gonna walk and do some video recording and test this out.
หยุด
And
หยุดนะคะ แล้วก็ นี่เขาใช้ iPhone ห้า กับ Lumia เก้าสองศูนย์ ใช่ไหมคะ อยากได้ภาพนี้ เราหยุดเสร็จปุ๊บ เราก็ ขยายให้มันเต็มจอก็ได้นะคะ แคป เท่จังเลย แคปนะคะ แล้วก็ลากในพี่อ้วนนี่ที่เราต้องการ ก็ลากไปใส่นะคะ ย่อหน่อย พอเราโอเคปุ๊บ ก็ cancel ค่ะ แล้วก็นั่งดูต่อได้
And we're gonna walk
นี่ค่ะ
and do some video recording and test this out and see if, uh, see how well it holds up, right?
ก็นั่งดู วิดีโอไปพร้อมๆกับ
Obviously, that's the big question everybody has.
จดบันทึก หรือเขียน Note เขียน อะไรก็ได้นะคะ
So I'm holding this, uh, little rig, as you can
นี่ค่ะ ก็ เป็นการใช้งานแบบหนึ่ง อันนี้นะคะ เราได้ภาพเปรียบเทียบเจ้าสองรุ่นนี้แล้ว เราก็พอสค่ะ ค้างไว้เหมือนเดิม ทีนี้เนี่ย เราไม่อยากได้ภาพวาดแล้ว เราก็ใช้ฟังก์ชันนี้นะคะ เพื่อจะครอปให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ดึงลาก นี่มา กดค้างค่ะ ก็ลากไปฝั่งนี้ นี่ เราคิดว่า โอเค Note ของเราน่าจะโอเคแล้วก็กด cancel ไปนะคะ ฝั่งนี้ cancel แล้วก็ทำการปิด เจ้า Multiscreen ฝั่งขวาไว้ค่ะ เราจะได้พื้นที่เรากลับมานะคะ ก็เขียนได้เลยว่า อันนี้เป็น Lumia เก้าสองศูนย์ ส่วนนี้เป็น iPhone ห้า ก็เปรียบเทียบดูแล้ว ภาพอันนี้น่าจะดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ดูจาก test อันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการนะคะ ก็สร้างสรรค์ออกมาได้ตามตามความต้องการของเราค่ะ ค่ะ Multiscreen ในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ video player ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะดูวิดีโอที่เราโหลดไว้หรือว่าถ่ายไว้นะคะ ไปพร้อมๆกับการทำงานของเราค่ะ ก็เดี๋ยวจะลองกดให้ดูอันนึงนะคะ ก็เป็น เอส เอ็น เอส ดี อันนี้ละกัน ก็เพลินดีนะคะ สมมุติโหลด โหลด โหลดหนัง โหลดการ์ตูนมาไว้ แล้วก็ดูไปด้วย แล้วก็ทำการจดบันทึกไปด้วยนะคะ ก็เหมือนเดิมว่าอยากจะ cap ก็แค่กด pause แล้วก็กดค้างไว้เพื่อที่จะ capture ค่ะ ขยายให้เต็มจอฝั่งนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นอกจากที่มันจะแค่เป็น multiscreen แบบนี้แล้วนะคะ ในส่วนของวิดีโอเนี่ย ก็สามารถที่จะกดในปุ่มนี้นะคะ เพื่อให้มันเด้งออกมาเป็นวิดีโอแยกแบบนี้ เพื่อที่จะไปใช้งานในฟังก์ชันอื่นๆได้นะคะ ขยายได้ เล่นเว็บเล่นอินเทอร์เน็ต อ่านการ์ตูนก็ได้นะคะ ไปพร้อมๆกับการดูคลิปวิดีโอไปด้วยค่ะ ก็ Multiscreen ในส่วนถัดมานะคะ นอกจาก video player แล้วก็มี Polaris Office อันนี้ก็เป็นการใช้งานเผื่อใครต้องการที่จะทำงานใน Word Excel PowerPoint แล้วก็ดึงข้อมูลมาเพื่อทำการ Note นะคะ อย่างนี้อุ้มจะเปิดในไกด์ในไกด์ให้ดูนะคะ เหมือนอันนี้ที่เป็น Word Document ก็อ่านข้อมูลอยากได้อะไรก็ดึงมาใส่นะคะ หรือว่าสมมุติมีคำที่เราไม่เข้าใจนะคะ สมมุติเราไม่เข้าใจประโยค ในส่วนของ land อ่าอยากอยากอยากรู้ว่า landscape mode แปลว่าอะไร หน้านี้นะคะ แทนที่เราจะค้างไว้ที่ S Note เราก็เปิดไปที่อินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ แล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ตปุ๊บ เราก็เข้าไปที่ลองดู dict นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ copy ได้เหมือนกัน จะพิมพ์เองก็ได้หรือว่าจะ copy ก็ได้นะคะ copy paste ค่ะ ก็ search ข้อมูลได้ อ๋อ landscape แปลว่าภูมิทัศน์ ภูมิประเทศอะไรอย่างนี้ ก็โอเคเข้าใจแหละ ก็สามารถที่จะอ่านข้อมูลทางหน้าด้านขวาต่อได้นะคะ หรือว่ารู้สึกว่ามันอยู่ด้านขวาไม่ถนัด ก็แค่กด ที่เดิมค่ะ แล้วก็ switch switch window นะคะ ก็จะสลับหน้าจอกันค่ะ นอกจากเรื่องของ Polaris Office ปุ๊บ ก็จะเป็นเรื่องของ Gallery เราก็สามารถที่จะดูรูปนะคะ ไปพร้อมๆกับการจดบันทึกหรือว่าฟังก์ชันต่างๆได้ เล่นอินเทอร์เน็ตไปพร้อมดูรูปนะคะ หรือว่าอันสุดท้ายในส่วนของอีเมล ในส่วนของอีเมลเนี่ยมีข้อดีมากๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอันนี้ให้ดูนะคะ เหมือนอุ้มเปิดที่อีเมลอันนี้ หน้านี้ก็จะเป็นอีเมลขึ้นมานะคะ พอกดที่ attachment ปกติเนี่ยมันก็จะเด้งไปอีกโปรแกรมหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราเปิด Multiscreen ไว้ปุ๊บ พอเรากด กดไปที่ดูรูปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองชมค่ะ
วันนั้นเธอทำเกินเหตุไปหรือเปล่า
พอมีการโหลดปุ๊บ
เดินจากไปไม่เหลือใย
รูปก็จะขึ้นมาทางด้านขวานี้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะอ่านเนื้อของอีเมลไปพร้อมๆกับรูปประกอบได้นะคะ หรือว่าการกดดูลิงก์ค่ะ นี่กดดูลิงก์นะคะ ด้านขวาก็จะกลายมาเป็นอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ที่เราสามารถอ่านข้อมูลของอีเมลไปพร้อมๆกับ ลิงก์ที่มีการลิงก์ไปได้เลยค่ะ อันนี้ถือเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้คุ้มค่าและมีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับอุ้ม ด้านขวาแล้วก็ ดูข้อมูลไปได้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อดีของการใช้งาน S Note แล้วก็ตัว Multiscreen ของเจ้า Samsung Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง ค่ะ
สบู่ก้อน